ความเงียบสงบสร้างพื้นที่ว่างมหาศาลให้จินตนาการ การทำงานและจินตนาการของมนุษย์มักจะปรับปรุงแต่งเรื่องราวไปในทางลบเสมอ เมื่อขาดข้อมูลคุณยิ่งเงียบเท่าไหร่ เขาจะยิ่งคิดฟุ้งซ่าน เขาจะเริ่มคิดทบทวนสิ่งดีๆ ที่คุณเคยทำให้ เขาจะเริ่มมองเห็นความว่างเปล่าในชีวิตที่ไม่มีคุณ เขาจะเริ่มกลัวจะเสียคุณไปจริง ๆ และความกลัวนี้แหละที่จะผลักดันให้เขาต้อง take action อะไรบางอย่าง การใช้ความเงียบต้องอาศัยวินัยขั้นสูง เพราะสัญชาตญาณแรกของคุณ เมื่อเจอปัญหาคือการอยากอธิบาย อยากเคลียร์ อยากขอโทษ หรืออยากด่าให้รู้เรื่อง คุณกลัวว่าการเงียบไปเขาจะลืม คุณกลัวว่าเขาจะมีคนใหม่ แต่ขอให้เชื่อมั่นในจิตวิทยาของมนุษย์ ว่าไม่มีใครลืมคนที่จู่ๆก็หายไปได้ มันจะกลายเป็นปริศนาที่ค้างคาใจหรือที่เรียกว่า panic effect ซึ่งระบุว่าสมองมนุษย์จะจดจำสิ่งที่ยังทำไม่เสร็จดีกว่างานที่ทำเสร็จแล้ว การที่คุณหายไปโดยไม่ร่ำลา มันคือ ภารกิจที่ยังไม่เสร็จสิ้นในสมองของเขา สมองจะสั่งให้เขาค้นหาคำตอบ และสิ่งเดียวที่จะได้คำตอบคือเขาต้องติดต่อคุณ ความเงียบยังทำหน้าที่เป็นกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนความผิดพลาดของเขา ให้เขาเห็นชัดที่สุด เวลาที่คุณบ่นคุณด่าหรือคุณร้องไห้ เสียงของคุณจะไปกลบเสียงความคิดในหัวเขา เขาจะโฟกัสที่ความน่ารำคาญของคุณ แทนที่จะโฟกัสความผิดพลาดของตัวเอง แต่เมื่อคุณเงียบสิ่งเดียวที่เขาจะได้ยินคือเสียงความคิดของเขาเอง แล้วเริ่มไตร่ตรองว่าทำไมเรื่องถึงลงเอยแบบนี้ การที่คุณนิ่งสงบ และควบคุมอารมณ์ได้ท่ามกลางพายุอารมณ์ มันแสดงถึงวุฒิภาวะและความเหนือชั้น ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เซ็กซี่และน่าดึงดูดมหาศาลในสายตาเพศตรงข้าม เพราะมันทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เดายาก มีอะไรซ่อนอยู่และน่าค้นหา นอกจากนี้การหายไปในความเงียบยังเป็นการป้องกัน ไม่ให้คุณทำพลาดในช่วงเวลาที่อารมณ์ไม่มั่นคง เวลาที่เราเสียใจหรือโกรธ เรามักจะพูดหรือทำสิ่งที่ดูโง่เง่าไร้ศักดิ์ศรีน่าสมเพช ซึ่งสิ่งเหล่านี้กลายเป็นหลักฐานที่มัดตัวทำให้เขาดูถูกเราได้ในภายหลัง การเลือกที่จะเงียบจึงเป็นการ save ตัวเองที่ดีที่สุด เป็นการรักษาพลังหรือภาพลักษณ์ครั้งสุดท้ายให้ดูแพง และยังคงศักดิ์ศรี หากคุณจะเดินจากไปจงเดินจากไปแบบสง่างามผ่าเผย ที่ทิ้งไว้เพียงกลิ่นน้ำหอมจางๆ ไม่ใช่เดินจากไปพร้อมกับเสียงก่นด่าและน้ำมูกน้ำตาที่เปรอะเปื้อน